เย้เย้เย้แมลงสาบโดนจับได้แล้ว
ปูนปูน
อืม
กัปตันทีมดับเพลิงปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
ปูปูมาแล้วเหรอปูปูแมลงสาบในห้องครัวไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
ปูปูมาแล้วเหรอ
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องกลัวครับกัปตันทีมดับเพลิงปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน ผมขอเช็คก่อนนะพวกมันซ่องสุมกำลังจุดไหนเครื่องสแกนเนอร์ทำงาน ฮะ เยอะขนาดนี้เชียว แมลงสาบข้างในจงฟังพวกแกโดนล้อมไว้หมดแล้วรีบออกไปเดี๋ยวนี้ปูนปูน เออพวกมันไม่ฟังเลย บ้านแมลงสาบเหนียวหนึบ ขอแค่พวกมันไต่เข้าไปก็จะติดหนึบตลอดกาลปูนปูน
ว้าวสำเร็จแล้ว
ไม่จริงมั้งแมลงสาบเก่งเกินไปแล้ว
บ้านแมลงสาบดักไม่อยู่คงใช้กำลังไล่พวกมันแล้วล่ะ เด็กๆทั้งหลายถอยห่างจากห้องครัวด่วน ปูปูเป่าสุดแรง ว้า หมดแรงแล้วปูนปูน
อ๋อ แมลงสาบเจอคุกกี้แล้วมิน่าล่ะพวกมันถึงไม่ยอมออกไปจากห้องครัว
นั่นสิเพราะอะไรแมลงสาบถึงชอบบินเข้าห้องครัวนะปูนปูน ว้าวในห้องครัวมีเศษคุกกี้เต็มพื้นเลย
อ๋อ ฉันขอโทษนะทุกคนที่ฉันแอบหยิบคุกกี้ไปกินทำให้แมลงสาบบุกครัว
แบบนี้นี่เองตอนนี้รีบกำจัดแมลงสาบในห้องครัวก่อนเถอะอ้อฉันคิดวิธีหนึ่งออกแล้ว
ฮะจริงหรือเปล่า
แต่ว่าทุกคนต้องร่วมมือกันนะ รถดับเพลิงบาร์บีคิวปูนปูนเชิญแมลงสาบเลยฮะ ตรงนี้มีของที่พวกแกชอบกินนะปูนปูน
เย้เย้เย้
เย้เย้เย้ แมลงสาบโดนจับได้แล้ว
ปูนปูน
อืม อืมในที่สุดก็ต้องบอกลาแมลงสาบสักที
โชคดีมีปูปู่ช่วย เราถึงไล่แมลงสาบได้สำเร็จ
ขอบคุณนะปูปู
ขอบคุณนะปูปู
ฮ่าฮ่าเป็นหน้าที่ของฉันอยู่แล้วปูนปูน
คุณครูแซนดี้แล้วเรายังกินคุกกี้ต่อได้ไหมฮะ
อืม อืม เมื่อกี้เราให้ความร่วมมือดีมาก ควรได้รับรางวัล งั้นเราก็มาอบคุกกี้นมกันเถอะนะ
ว้าวเจ๋งไปเลยฉันจะกินหลายๆชิ้นเลย
นะ แคนดี้ ถ้านายกินหกเลอะเทอะแมลงสาบจะมาอีกนะ
อืมคราวนี้ฉันจะกินคำเดียวหมดชิ้นก็ไม่หล่นพื้นแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืมผึ้งฝูงนี้ดื้อมากๆต้องหาวิธีอื่นซะแล้ว
ปูปู ตอนนี้เราเจอเรื่องยุ่งแล้วล่ะ
ฮะ เข้าใจแล้วสคูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีก็ทางพร้อมให้เครื่องบินรางนาโน GOGOBUS ปูปูบินรังได้
รังผึ้งหล่นลงมาบนพื้นผึ้งกำลังโจมตีคนใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงขับไล่ผึ้งได้เราควรเลือกใช้โหมดรถดับเพลิง ปูปูแปลงร่าง กัปตันทีมดับเพลิงปูปูปฏิบัติการ กัปตันทีมดับเพลิงปูปูมาช่วยแล้วปูนปูน
ฮะกัปตันทีมดับเพลิงปูปู
ให้เป็นหน้าที่ฉันกัปตันทีมดับเพลิงปูปูกู้ภัยด่วนปูนปูนปืนฉีดน้ำแรงดันสูงยิง หมดปัญหาแล้วปูนปูน อ๋อ อืมผึ้งฝูงนี้ดื้อมากๆต้องหาวิธีอื่นซะแล้ว หืม หืม รังผึ้งเหรอผมคิดวิธีดึงดูดผึ้งได้แล้วคุณครูแซนดี้ผมขอฝากเด็กๆด้วยนะครับ
ฮะ
ปูปูระวังตัวด้วยนะ
อืมเจ้าผึ้งน้อยบ้านของพวกนายอยู่ที่นี่แล้ว ฮะเฮ้ย
ฮะ
โอ้
ฮะ
ไป ออกไปนะอย่ามาต่อยฉัน
อ๋อ
ไม่นะ
อ้าวต้นไม้ต้นนี้แน่เลยฝูงผึ้งน้อยต่อไปที่นี่คือบ้านใหม่ของพวกนายแล้ว ภารกิจขับไล่ผึ้งสำเร็จแล้วปูนปูน
ตบสายฟ้าของกระพัด
พายุไซโคลน
โดบี้
โดบี้บาร์บี้พวกนายเท่มากเลย
ผึ้งตัวสุดท้ายเรียบร้อย
เอาละโดบี้ฉันยอมรับแล้วว่าพวกเราคือผู้แข็งแกร่ง
ฉันแข็งแกร่งอยู่แล้วโดนต่อยตั้งหลายตุ่มยังไม่ร้องสักแอะเก่งปะล่ะ
ฉันก็โดนนะฉันก็เก่งนะ
โดบี้กับบ๊อบบี้พวกเธอโดนผึ้งต่อยเหรอจ๊ะต้องรีบทายารู้ไหม
ไม่กลัวเพราะเราเป็นลูกผู้ชาย
ใช่เราไม่กลัวหรอก
กลับมาแล้ว
ปูปูขอบคุณนายมากนะที่ช่วยพวกเราแก้ปัญหา
ขอบคุณปูปู
มาก
ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปุนปู
แมลงกลับมาอีกแล้ว ปูปูต้องรีบหาวิธีใหม่แล้ว
ปูปูผักจะโดนกินหมดแล้ว
ว้าวแมลงในสวนผักเยอะชะมัด คุณหมอปูปูรีบช่วยด่วนจีปูนปูน ว้าวเฮ้จับแมลงที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพผักเถอะ เฮ้ฮ่า เฮ้ฮ่าเฮ้ ฮะไอ้ยะ หมายจับแมลงไม่ได้ผลฮะ ไม่เป็นไรฉันจะเป่าพวกมันให้ไปที่อื่นปูนปูน
สำเร็จแล้ว
แมลงกลับมาอีกแล้ว ปูปูต้องรีบหาวิธีใหม่แล้ว
ได้เลยเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะวิเคราะห์สาเหตุการเกิดแมลงในสวนผักปูนปูน ที่แท้ก็ไม่แขวนสติกเกอร์กันแมลงทำให้แมลงแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วแบบนี้นี่เองปูนปูน
ฮะ สติกเกอร์กันแมลงเหรอ ฉันไม่ทำหน้าที่กำจัดแมลงให้ดี ฉันขอโทษด้วยนะ
แพนดี้ ลำบากนายแล้วตอนนี้มาช่วยกำจัดแมลงให้หมดจากสวนผักกันดีกว่านะปูนปูน
ปูปู ฉันจะช่วยงานเต็มที่เลย
ฉันก็ช่วยด้วย
ฮะ
โอ้ฉันก็ช่วยด้วย
ก็ช่วยด้วย
อ่าฮะทุกคนร่วมแรงกัน แมลงก็จะหมดไปในพริบตาปูนปูนเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ โหลดข้อมูลค่าแมลงปูนปูน ดาวน์โหลดสำเร็จแล้ว ทำการฆ่าแมลงเริ่มหน้าบัดนี้ปูนปูน แมลงเม่าชอบของหวานหวาน เอาน้ำตาลน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำก็สามารถดึงดูดพวกมันเข้ามาได้แล้ว
ว้า
ว้าว
ว
พวกแมลงบินมาลงแก้วจริงๆด้วย
แมลงแก้วจริงๆด้วย
มีหนอนที่ยังไม่โตอยู่ในดินจำนวนมากต้องกำจัดพวกมันออกซะปูนปูน
ขุดขุดขุดต้องขุดตัวหนอนออกจากแปลงให้หมด
ใครก็ได้ช่วยที
โอ้แพนดี้ตัวหนอนซ่อนตัวอยู่ชั้นผิวดินไม่ต้องขุดลึกมากหรอกปูนปูน ตัดกิ่งไม้และใบเหลืองออก ไล่หนอนผีเสื้อไป แขวนสติกเกอร์กันแมลงเพื่อฆ่าแมลงวัน
ติดหนึบแล้วหนึ่ง
สุดท้ายฉีดพ่นด้วยสเปรย์สารอาหารปูนปูน
ยอดเยี่ยมเลยต้นอ่อนผักสวนครัวไม่ป่วยอีกแล้ว คุณครูแซนดี้ต่อไปผมจะตั้งใจฆ่าแมลงไม่แอบขี้เกียจอีกแล้วฮะ
แพนดี้ ครูเชื่อว่าเธอทำได้แน่จ้ะ
แพนดี้พวกเราจะร่วมแรงช่วยกันกำจัดแมลงนะ
พอถึงวันเก็บผลผลิตทุกคนก็ได้กินผักสวนครัวหวานกรอบแล้วล่ะ